แต่โบราณการการรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นบนรรพบุรุษของเราต่างยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการสร้างบ้านสร้างเมืองรวบรวมผู้คนจนสถาปนาเป็นอาณาจักรซึ่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาที่ราชทรงนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อนาณาจักรทั้งด้านการปกครองการค้าและาศาสนา ตลอดจนวิทยาการด้านการทหารเพื่อปกป้องผส,สกนิกรในราชอาณาจักรให้อยู่เย็นเป็นสุขจากภัยคุกค,คามจากอริราชศัตรูราชอาณาจักรอยุธยาที่เจริญรุ่งเรืองมานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช1893กลับเผชิญกับการสูญสิ้นอิสรภาพเมื่อเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช2112 พระมหากรุณาทีคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงประกาศอิสรภาพและกอบกู้เอกราชกลับคืนมาตลอดจนทรงนำทัพเข้าสู้รบและทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาเมื่อวันที่18มกราคมพุทธศักราช2135ทรงผลให้กรุงศรีอยุธยาคงความเป็นเอกราช และเจริญรุ่งเรืองสืบอ,อย่างยาวนานจากสงครามยุทธหัตถีเมื่อวันที่18มกราคมพุทธศักราช2135ซึ่งเป็นมิ่งมหามงคลแห่งชัยชนะกองทัพไทยจึงถือเอาวันที่18มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมและความกล้าหาญของบรรพชน ในการปกป้องบ้านเมืองยามที่มีภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆรวมทั้งเหล่าทหารหารของไทยที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติสืบมาจนถึงทุกวันนี้